สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องเรานะครับก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับในเรื่องของการรวมชื่อ นามสกุล Excel หรือรวมข้อความนะครับใน เซลล์ต่างๆนะครับใน Excel นะครับโดยใช้เครื่องหมาย and นะครับง่ายๆนะครับ ก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับตัวอย่างนะครับผมต้องการที่จะรวม คำนำหน้าชื่อนะครับชื่อแล้วก็นามสกุลนะครับ จากที่มันแยกกันอยู่คนละเซลล์นะครับมาเป็นเซลล์เดียวทำยังไงนะครับ วิธีการที่จะใช้นะครับก็จะเป็นการใช้เครื่องหมาย and นะครับมาใช้ในการรวมคำนะครับ วิธีการนะครับก็ให้ท่านเอาเมาส์ไปชี้นะครับนะตรงที่ท่านต้องการที่จะ รวมมาไว้ตรงไหนนะครับนะเซลล์ไหนก็ดับคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับเข้าไปนะครับนะเท่ากับเข้าไป การใช้เครื่องหมาย and นะครับนะ เครื่องหมาย and ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ and ก็จะเป็นการ รวมนะครับเอาคำต่างๆมารวมกันเช่น ผม พิมพ์เป็น หนึ่ง หนึ่ง and นะครับ and สอง and สาม and สี่นะ พอกด enter ปุ๊บนะครับมันก็จะเอาคำ คำหนึ่ง มาต่อกับสองต่อกับสามต่อกับสี่เลยนะครับ หรือผมพิมพ์ เป็น อย่าลืมใส่เครื่องหมายเท่ากับก่อนนะครับนะ เครื่องหมายเท่ากับก่อน เช่นผมจะใส่คำว่า สมชายใจดีอย่างเงี้ยนะครับนะ ก็พิมพ์ ฟันหนูก่อนนะครับถ้าเป็นข้อความนะครับนะเป็นข้อความไม่ใส่ฟันหนูก่อน สมชายนะครับ ฟันหนูแล้วก็คอมลักษณะนี้นะครับฟันหนูคอมลักษณะนี้นะครับ ให้ Excel มันรู้ว่าเป็น ข้อความนะครับนะ แล้วก็ใส่ and เข้าไปนะครับ and ใจดีใจดีมันเป็นข้อความนะครับเพราะนั้นก็ต้องใส่เครื่องหมายฟันหนูให้มันด้วยนะครับ ใจดีนะครับ พอใส่เข้าไปลักษณะนี้นะครับพอกด enter ปุ๊บนะครับ เครื่องหมาย and ก็จะเอาข้อความสองอันมารวมกันนะครับสอง สองอันมารวมกันลักษณะนี้นะครับเอาคำว่าสมชายนะครับแล้วก็มาต่อด้วยใจดีหรือเป็นลักษณะนี้นะครับพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับนะครับ ผมเปลี่ยนคำว่าสมชายเป็น A อย่างนี้นะครับ A and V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  อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ลองกด enter นะครับ อ่าก็จะเป็นลักษณะเนี้ยนะครับ ลักษณะเนี้ย หากใส่ใส่ข้อวรรคทำยังไงนะครับนะวิธีการใส่ข้อวรรคก็ง่ายๆนะครับนะก็ใส่ and เข้าไปอีกนะครับนะ and ข้อวรรคนะครับนะ ข้อวรรคเป็นข้อความนะครับ ก็ใส่ฟันหนูก่อน คุณจะวรรคไปกี่วรรคก็ ข้อวรรคไปนะครับนะ แล้วก็ใส่ and อีกนะครับนะใส่ and อีกครั้งหนึ่งนะครับนะเชื่อมข้อวรรคด้วย คำว่า หนึ่ง สอง สาม สมมุตินะครับ ทีนี้ก็ลองกด enter ดูนะครับนะมันก็จะข้อวรรคออกไปให้ลักษณะนี้นะครับ แต่ในวิธีการรวมก็เช่นกันนะครับนะการรวมคำก็ใส่เครื่องหมาย and เหมือนกันนะครับนะ ก็พิมพ์เท่ากับเข้าไปนะครับนะแต่เราจะไม่พิมพ์ ข้อความตรงนี้เข้าไปนะครับนะเราจะใช้ค่าของเซลล์นะครับมาเป็นตัว กำหนด ให้ท่านเอาเมาส์ไปคลิกตรงคำนำหน้านะครับคลิกตรงนี้นะครับจะสังเกตว่ามันจะแสดงค่าเซลล์ขึ้นมานะครับนะตัวนี้ก็คือเซลล์ บี เจ็ด นะครับนะเซลล์ บี เจ็ด นะค่าที่อยู่เซลล์ บี เจ็ด มันก็จะมานะครับ and นะครับ and ก็คือต่อด้วยนะผมเอาชื่อมาต่อนะครับก็คลิกลงไปนะครับ มันก็จะเอาคำว่านางกับวิจิตรเนี่ยมาต่อกันละนะครับนะวิจิตรมาต่อกันละ ทีนี้ก็ใส่เครื่องหมาย and อีกนะครับนะ and อีก and อีกนะครับ ผมต้องการที่จะข้อวรรคออกไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใส่เครื่องหมายฟันหนูก่อนให้รู้ว่าเป็นเทคนะครับ เป็นข้อความนะครับ แล้วก็วรรคไปกี่วรรคนะครับ ก็แล้วแต่ท่านนะครับนะ ฟันหนูลักษณะนี้นะครับ แล้วให้ต่อข้อวรรคด้วยคำว่านามสกุลนะครับ คลิกลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็ จะเป็นเอาคำนี้สองคำนะครับนะตัว B สีฟ้าเนี่ยนะครับ แล้วก็ ตัว ซี เจ็ด นะครับ สีน้ำตาลสีน้ำตาลแดงๆเนี่ยนะครับนำมารวมกัน แล้วก็ให้ เว้นว่างด้วยข้อวรรคนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้นะครับ ทีนี้ลองกด enter ดูนะครับอ่ามาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เวลาเราต้องการที่จะ copy สูตรไปนะครับก็เอาเมาส์ไปชี้นะครับนะ แล้วก็เอาเมาส์ไปชี้ตรงมุมตรงนี้นะครับ มุมล่างตรงนี้นะครับ อพอเมาส์กลายเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ ก็ดับเบิลคลิกลงไปนะครับมันก็จะ มีการ copy เซลล์นะครับ copy สูตรลงไปข้างล่างให้อัตโนมัตินะครับ จะสังเกตว่าสูตรก็จะเปลี่ยนไปตาม ที่เราต้องการนะครับ ทีนี้เวลาเอาไปใช้งานนะครับหากท่านใช้งานอยู่ในชีตเดียวกันนะครับ ไม่ได้เอาไปใช้อย่าง ตรงไหนเลยนะครับ หากท่าน Copy ไป เช่นผมต้องการที่จะ Copy มาตรงนี้นะครับนะ หลายท่านอาจจะใช้วิธีการ Copy มาแบบนี้นะครับ แล้วก็มาวางเลยนะ มันก็จะเพี้ยนเพี้ยนไปนะครับเพี้ยนเพี้ยนไปนะครับ หรือบางทีมาวางไว้ผิดที่นะครับวางอย่างเงี้ยนะครับจะไม่มาเลยนะครับข้อความเพราะว่าเซลล์มันจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับเซลล์มันจะเปลี่ยนไปแล้วนะ เพราะนั้นวิธีการวางนะครับนะก็ให้ท่าน ใช้แบบนี้นะครับถ้าเอาถ้าต้องการเอาไปใช้ในชีตใหม่นะครับ ลากนะครับกดเมาส์ค้างลากก็ทำการคลิกขวา ที่เมาส์นะครับแล้วก็ทำการ Copy นะครับ คลิก เวลาวางนะครับนะให้คลิกปุ่มเมาส์ข้างขวาให้วางแบบ วางแบบค่าลงไปนะครับค่าลงไปที่เป็นเลขหนึ่ง สอง สามเนี่ยนะครับ ตัวนี้มันก็จะมานะครับนะจะสังเกตว่าเวลาเราเอาเมาส์ไปคลิกนะครับนะตรง ตรงบาร์ตรงนี้นะครับมันจะแสดงมาเป็นข้อความแทนนะครับนะแต่ถ้าเป็นตรงนี้มันก็จะเป็นสูตรนะครับตรงนี้ก็จะเป็นข้อความแทนนะครับ อันนี้ก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับไม่เปลี่ยนแปลง อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับในเรื่องของการรวมชื่อนามสกุลนะครับใน Excel โดยใช้เครื่องหมาย and นะครับง่ายๆก็ลองเอาไปประยุกต์แล้วก็ไปปรับใช้งานดูนะครับก็ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายนะครับ เช่นผมต้องการที่จะเอา ชื่อแล้วก็ตามด้วยบ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอย่างเงี้ยนะครับก็ ก็อาจจะเป็นลักษณะนี้นะครับพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับเข้าไปนะครับหมายเท่ากับเข้าไป เอาชื่อมาก่อนคลิกเลยนะครับนะคลิกเลยนะเอาในชื่อมาแล้วนะครับ ชื่อแล้วผมตามด้วย and นะครับผมจะข้อวรรคไปก่อนนะครับ อ่า วรรคไปสักสองวรรคก็แล้วกันนะครับนะ แล้วก็ใส่เครื่องหมาย and อีกนะครับ and อีก ผมจะใส่คำว่าบ้านเลขที่เข้าไปนะครับ ก็พิมพ์ เครื่องหมายฟันหนูเข้าไปพิมพ์คำว่าบ้านเลขที่ลงไปเลยนะครับ บ้านเลขที่ แต่บ้านเลขที่ผมต้องการที่จะใส่ข้อวรรคไปอีกนิดนึงนะครับนะจะ เคาะไปนิดนึงนะครับ ก็ ใส่เครื่องหมายฟันหนูอีกทีหนึ่งนะครับฟันหนูอีกทีหนึ่ง แล้วผมต้องเอาต้องการเอาบ้านเลขบ้านมาใส่ต่อนะครับก็ใส่เครื่องหมาย and เข้าไปอีกนะครับนะ and เข้าไปอีก ให้มันต่อด้วยเซลล์ จี เจ็ด นะ จี เจ็ด เลยนะครับ หมู่ที่อย่างเงี้ยนะครับนะผมก็ ใส่เครื่องหมาย and เข้าไปอีกนะครับผมจะเอาหมู่คำว่าหมู่มาต่อนะครับนะก็ พิมพ์ ฟันหนูเข้าไปเคาะมานิดนึงนะครับเพื่อให้มันห่างจาก จาก ตัวเลขบ้านเลขที่นะครับไม่งั้นมันก็จะติดกันนะครับนะ ก็พิมพ์หมู่ที่เข้าไปนะครับนะ ตัวอย่างนะครับลองลองเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ หมู่ที่ผมจะเคาะวรรคออกมาอีกนะครับนะเพื่อไม่ให้มันไปติดกัน ถ้าใส่ and ลงไปเลยนะครับ มันก็จะ มันเลขหมู่มันก็จะติดกันนะครับ ก็เคาะวรรคมานิดหนึ่งนะครับ ใส่ฟันหนูเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมาย and อีกนะครับนะ ตามด้วยเลขหมู่นะครับนะเลขหมู่ ทีนี้ตำบลก็เหมือนกันนะครับนะตำบลก็เหมือนกันใส่ and เข้าไปก่อนนะครับนะ and เข้าไปก่อน อ่าแล้วก็พิมพ์ฟันฟันหนูเข้าไปนะครับอ่า ก็ออกมานิดหนึ่งเพื่อให้มันเพื่อไม่ให้มันติดกันนะครับเราพิมพ์ตำบลเข้าไปนะครับ ตำบลเข้าไป เคาะวรรคออกมาอีกนิดนึงตำบลผมอาจจะใส่มันติดกันเลยนะครับไม่ต้องเคาะวรรคนะครับ ก็ ใส่ฟันหนูนะครับ ฟันหนูเข้าไป แล้วก็ใส่ and อีกนะครับนะ and เอา ชื่อตำบลมาใส่เลยนะครับ เสร็จแล้วลองกด enter ดูนะครับอ่ามันก็จะรวมมาให้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ อ่า ก็ตามที่เราใส่นะครับ ข้อวรรคตรงไหนมันก็ข้อวรรคตรงนั้นนะครับบ้านเลขที่มันก็ข้อวรรคออกมานะครับ หมู่ที่ก็ข้อวรรคตำบลเนี่ยผมไม่ได้ไม่ได้ใส่ข้อวรรคนะครับ มันก็จะรวมกันมาให้อัตโนมัติ ทีนี้เวลาก็พิสูจน์ก็ เหมือนเดิมนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ พอคีย์ตรงนี้เป็นเกิดเป็นเครื่องหมายบวกก็ดับเบิลคลิกไปนะครับนะมันก็จะมาให้อัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็เป็น เทคนิคมาฝากนะครับในการใช้เครื่องหมาย and นะครับในการรวมชื่อสกุลหรือเชื่อมคำนะครับใน ใน Excel นะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆแล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็โปรดกดแชร์เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ